สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะฮะ ตั้ง ห้า วันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครของเฟิงหลิงนะครับ เฟิงหลิงเนี่ยมีอายุประมาณร้อยปีนะฮะร้อยกว่าๆอยู่ประมาณร้อยสาม ร้อยสี่นี่แหละมั้ง สังกัดจักรวรรดิสุริยันจันทรา ตำแหน่งรองเจ้าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ผู้นำพันธมิตรซีสุยฉายาพรหมยุทธ์หงส์ปีศาจ ระดับพลังวิญญาณระดับ เก้าสิบเจ็ด วิญญาณยุทธหงส์ปีศาจ คุณสมบัติชั่วร้ายวงแหวนวิญญาณสามม่วงห้าดำหนึ่งแดงนะครับ เฟิงหลิงในอดีตเคยรู้จักกับเอียนเซาเจอที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับ ซึ่งเอียนเซาเจอในขณะนั้นก็เป็นพ่อหนุ่มรูปงามหำหอมเนาะ มีความสามารถที่โดดเด่นเนาะ ตัวของเอียนเซาเจอก็ไม่ได้รังเกียจนะครับว่าเฟิงหลิงเนี่ยมีวิญญาณยุทธสายมืดหรือวิญญาณยุทธสายชั่วร้ายเนาะ ซึ่งไอ้วิญญาณยุทธสายชั่วร้ายหรือสายมืดเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ปลุกความสามารถทางด้านนี้ก็ฝึกฝนให้เป็นแบบดีๆก็ได้นะครับ วิญญาณยุทธสายมืดก็ใช่ว่าจะเป็นคนชั่วเสมอไปเนาะ ดูตัวอย่างในภาคสี่เป็นต้นนะครับ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้คบหาดูใจกันนะครับ เป็นแฟนเป็นอะไรกันเนาะ แต่หลังจากนั้นผ่านไปสามเดือนวิญญาณยุทธของเฟิงหลิงเนี่ยตื่นขึ้นอย่างกระทันหันระหว่างที่ทั้งคู่กำลังไปออกเดทกันเนาะ ซึ่งตัวของเฟิงหลิงเองก็ได้แผ่รัศมีความชั่วร้ายออกมา และเธอก็ยังพยายามกลืนกินวิญญาณยุทธของเหยียนเซาเจ๋อนะครับ ถ้าในขณะนั้นเหยียนเซาเจ๋อไม่ได้ระวังตัว และไม่มีความแข็งแกร่งมากพอก็อาจจะถูกวิญญาณยุทธของเฟิงหลิงเนี่ยกลืนกินไปแล้วเนาะ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเหยียนเซาเจ๋อก็ทำให้เขารอดจากเงื้อมือของเฟิงหลิงมาได้นะฮะ หลังจากรอดพ้นมาได้แล้วนะฮะ เหยียนเซาเจ๋อก็ไม่ได้แบบติดใจเอาความอะไรกับเฟิงหลิงนะฮะ แล้วก็ปล่อยเฟิงหลิงไปตามยถากรรมเนาะ และเหยียนเซาเจ๋อเนี่ยมารู้อีกทีหลังนะครับว่าสาเหตุที่วิญญาณยุทธชั่วร้ายของเฟิงหลิงตื่นขึ้นเนี่ย เพราะว่าตัวของเหยียนเซาเจ๋อมีวิญญาณยุทธพญาหงส์แห่งแสงเนาะทำให้เป็นตัวกระตุ้นวิญญาณยุทธของเฟิงหลิงอีกทีนะฮะ เหยียนเซาเจ๋อก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณเนี้ยฮะ หลังจากนั้นเฟิงหลิงก็ได้เข้าสู่สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นภรรยาของจงหลี่อูนะครับ คลิปที่แล้วเราก็ทำข้อมูลตัวละครผัวของเฟิงหลิงไปนะครับ คลิปนี้ก็มาทำข้อมูลตัวละครเมียเนาะ ตัวของเฟิงหลิงเองก็เป็นตัวแทนของฝ่ายจักรวรรดิสุริยานันทาคนที่สองในการแข่งประลองหนึ่งต่อสิบกับฮั่วอีเฮานะครับ ก่อนที่จะพ่ายแพ้ให้กับฮั่วอีเฮานะครับ และช่วงชีวิตสุดท้ายของเธอก็คือหนีเข้าป่าปีศาจไปนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เล่าถึงเฟิงหลิงอีกครั้งเลยเนาะ แนวทางการฝึกฝนของเฟิงหลิงนะครับ กลืนกินวิญญาณยุทธของคนอื่นเพื่อพัฒนาตัวเอง และต้องเป็นวิญญาณยุทธที่ประเภทคล้ายคลึงกัน ทำให้เฟิงหลิงเป็นวิญญาณจารย์ปีศาจที่สังหารคนหรือทรมานคนน้อยที่สุดนะฮะในช่วงนั้นเนาะ เพราะว่าคนที่มีวิญญาณยุทธที่คล้ายกับเธอค่อนข้างหายากนะครับ เช่นแบบพวกนกหงเพลิงอะไรอย่างเงี้ย หรือประเภทหงส์นะฮะ แล้วไอ้คนที่มีวิญญาณยุทธประเภทหงส์เนี่ยมันค่อนข้างหายากในโลกวิญญาณจารย์นะครับ ก็เลยทำให้ เฟิงหลิงเนี่ยในช่วงช่วงนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นนะคือทำชั่วน้อยกว่าคนอื่นเยอะอยู่เนาะมาที่ทักษะวิญญาณของเฟิงหลิงนะครับทักษะวิญญาณที่หนึ่งไม่ได้บอกชื่อนะครับจะเป็นการระเบิดอากาศดังก้องร่างกายของเฟิงหลิงจะแผ่พลังงานชั่วร้ายออกมาและทำให้เธอระเบิดพลังเพิ่มขึ้นได้อีกสองเท่านะครับต่อไปทักษะวิญญาณที่เจ็ดระดับหมื่นปีกายแท้วิญญาณยุทธมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นหงส์ทมิฬนะครับเต็มไปด้วยออร่าชั่วร้ายและกลืนกินวิญญาณของศัตรูทักษะวิญญาณที่เก้าระดับหมื่นปีลำแสงหงส์ทมิฬกลืนกินถ้าในอนาคตไม่ตรงกับต้นฉบับยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะมีความสามารถในการกลืนกินวิญญาณของศัตรูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์โดยคอมเมนต์ที่จะนำมาตอบในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์จากคลิปของจงหลี่อูนะครับมาที่คอมเมนต์แรกถึงแม้ว่าเย่ซีซุยกับหลงเซียวเหยาลุมตี้เทียนก็ยังเอาตี้เทียนไม่ลงจงหลี่อูมั่นใจตัวเองมากแน่นอนฮะถึงแม้ว่าฝีมือของมันจะไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่มันพร้อมบวกเนาะขนาดว่าแบบมันรู้ตัวว่ามันสู้หัวอีเฮาไม่ได้มันก็ยังจะบวกนะเออมันไม่ธรรมดานะดีแล้วนะครับที่จงหลี่อูเนี่ยมันอยู่รอดมาจนถึงร้อยปีได้อะถือว่าแบบถือว่าโชคช่วยมากนะฮะเพราะว่าแบบเป็นคนที่ค่อนข้างล่อตีนอยู่พอสมควรเนาะคอมเมนต์ต่อไปขออาจารย์โจอี้ได้ไหมคะอยากรู้ว่าอาจารย์โจอี้มีพลังวิญญาณอะไรเดาไม่ออกคือข้อมูลของอาจารย์โจอี้เนี่ยผมทำไว้ในช่องแล้วนะครับอาจจะเก่าแล้วเนาะแต่ก็ดูได้เสมอนะครับเดี๋ยวลองกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับเคยทำไว้อยู่เนาะคอมเมนต์ต่อไปพี่ครับถังซานภาค ห้าจุดห้า กริฟฟอนน้องชายจอมซนของเทพแห่งการรังสรรค์ระดับเทพขั้นหนึ่งหรือต่ำกว่าครับอืมในภาค ห้าจุดห้า เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้มีการพูดถึงกริฟฟอนออสตินนะฮะถ้าอยากรู้ข้อมูลของกริฟฟอนออสตินผมก็ไม่ได้ทำข้อมูลเนาะไปหาอ่านหรือไปหาฟังใน YouTube ก็ได้ครับในผนึกเทพบัลลังก์ราชันภาค หนึ่งจุดห้า นะฮะเขาน่าจะมีแบบแปลเอาไว้ไว้อยู่เนาะคอมเมนต์ต่อไปอยากถามว่าตั้งแต่ถังซานเป็นเทพแล้วหลังยุคผ่านมาหมื่นปีเนี่ยมีใครเป็นเทพไหมครับในช่วงที่ถังซานไม่อยู่โลกแล้วช่วงก่อนยุคภาคสองอ่ะครับเพราะยังไม่มีการพูดถึงเทพคนอื่นๆเลยนอกจากถังซานภาคหนึ่งมีเป็นเทพตั้งเยอะเจ็ดประหลาดก็เป็นเทพหมดแต่ภาคสองพูดแต่ถังซานคือเทพคนอื่นๆเขาไม่ควรค่าพูดถึงหรอกครับในภาคสองอ่ะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบทำไมเขาไม่พูดถึงเนาะแต่ก็อาจจะพูดถึงในฐานะแบบเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ายุคที่ถังซานเป็นเทพเนี่ยมันเป็นยุคที่วุ่นวายโกลาหลไงครับมีศึกแบบว่าต่อสู้เทพอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่จดจำของผู้คนทั่วไปเนาะซึ่งตอนที่พวกเจ็ดประหลาดคนอื่นกลายเป็นเทพเนี่ยความวุ่นวายมันก็จบลงแล้วเนาะเขาก็เลยอาจจะไม่พูดถึงก็ได้นะฮะส่วนยุคหลังจากถังซานกลายเป็นเทพก่อนภาคสองเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีเปิดเผยในเนื้อเรื่องเลยเนาะคอมเมนต์ต่อไป อืมอันนี้ไม่รู้จงหลีอูเขาเป็นแบบปลุกวิญญาณขั้นสองไหมครับถ้าปลุกก็อาจจะเป็นเพิ่มขึ้นอีกก็อาจเป็นไปได้หรือว่าเป็นวิญญาณจารปีศาจที่สามารถดูดกลืนพลังของคนอื่นมาเพิ่มให้ตัวเองเหมือนกับปีปีตงภาคแรกไหมเห็นนางชอบทำบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้เฉลยว่าดูดมาแล้วมันเพิ่มพลังยังไงเพิ่มแค่ระดับพลังวิญญาณเช่นจาก เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเอ็ด อะไรงี้หรือมันสามารถเพิ่มอายุวงแหวนได้ด้วยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เหมือนกันครับว่ามันเพิ่มอายุวงแหวนกันยังไงหรือว่าอะไรยังไงพวกนี้ครับมันก็ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ครับว่าไม่ได้ไปเข้าด่านทดสอบเทพไม่ได้มีแดนวิญญาณเข้าไปฝึกฝนเพิ่มระดับวงแหวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางที่เป็นไปได้สุดก็เหมือนคอมเมนต์นี้เนาะว่าอาจจะดูดกลืนพลังงานต่างๆของแบบว่าวิญญาณจุวิญญาณจารย์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดูดมาแล้วเอามาเพิ่มวงแหวนประมาณนี้หรือเปล่าเนาะคอมเมนต์ต่อไปการปรุงยาในตำนานจอมยุทธภูตถังซานทำกันยังไงครับอยากรู้เอ่อเหมือนเรื่องอื่นๆเลยฮะมีเตาปรุงยามีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวในช่วงที่ฮั่วอีเฮาอยู่สำนักถังเนี่ยช่วงเลยกลางเรื่องไปแล้วเนี่ยฮั่วอีเฮามันจะทำการปรุงยาให้เราดูอยู่ฮะเดี๋ยวรอติดตามในแอนิเมะได้เลยเนาะคอมเมนต์ต่อไปพี่ครับดอกฤดีอาวรณ์ได้ใช้ในภาคสามด้วยครับตอนที่ถังอูหลินถูกเจ้าแห่งห้วงลึกฟันจนตายกูเยน่าใช้ดอกฤดีอาวรณ์ที่ได้มาหลักเหตุการณ์โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถูกทำลายไม่นานโอ้ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากเลยฮะเป็นการทวนความจำผมเหมือนกันเนาะอ่านมาแล้วรอบหนึ่งนะอ่านจนจบนะแต่ว่ารายละเอียด detail อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการหลงลืมบ้างอะไรบ้างเนาะต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้ไว้ด้วยเนาะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของเฟิงหลิงแล้วก็ช่วงตอบคอมเมนต์เนาะถ้าผมแบบตกหล่นหรือว่าผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ